ถ้าเราส่งออกผ่านพิธีการกรมศุลกากร เศษพลาสติก สินค้าคำนวณเป็นสกุลเงิน US ตอนส่งออกสมมุติ การทำสัญญาจ้างเหมาซึ่งสถานที่ทำงานจริงกับสถานที่ในสัญญาเป็นคนละที่กัน ถ้าโดนสรรพากรตรวจสอบคู่สัญญาจะมีความผิดไหม ซื้ออากรสแตมป์ออนไลน์ต้นฉบับซื้อออนไลน์เรียบร้อยแต่คู่ฉบับ 5 บาทเราสามารถนำอากรที่เป็นดวงมาติดได้ไหมคะ เงินให้โดยเสน่หาเนื่องจากวันเกิดกรรมการสามารถให้ทุกปีได้ไหมคะ โดยกรรมการไม่ถือเป็นรายได้ส่วนตัว ถ้าเราส่งออกผ่านพิธีการกรมศุลกากร เศษพลาสติก สินค้าคำนวณเป็นสกุลเงิน US ตอนส่งออกสมมุติ 10,000 เหรียญ 30 บาท ตามใบขนลงวันที่ เมื่อรับโอนเงินโดยตรงจากลูกหนี้ต่างประเทศในวันที่ 5 กันยาเนี่ยตามใบแสดงการรับเงินเป็น 3,050 คือตอนส่งออกใช่ไหมครับเป็น 30 บาท แต่ตอนส่งเข้าเนี่ยเป็น 30 บาท 50 อยากทราบว่าสามารถตัดบัญชีลูกหนี้ 3,000 บาทได้เลยหรือไม่ หรือนำมาเทียบเรทสามารถตัดได้เลยนะครับนะแล้ว50เนี่ยที่เกินมาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับนะอันนี้เป็นกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ การทำสัญญาจ้างเหมาซึ่งสถานที่ทำงานจริงกับสถานที่ในสัญญาเป็นคนละที่กัน ถ้าโดนสรรพากรตรวจสอบคู่สัญญาจะมีความผิดไหม สถานที่ทำงานจริงกับในสัญญาเป็นคนละที่กันแล้วทำไมมันจะเป็นคนละที่กันล่ะครับ นะในสัญญาเราบอกว่าเราจะสร้างที่รามคำแหง แต่ถ้าคุณไปสร้างที่ หนองแขมอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คนละที่กันมันก็เป็นประเด็นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมในสัญญา จ้างกับสัญญาที่ไปทำเนี่ยทำไมมันถึงเป็นคนละที่กัน นะครับ มันก็คง เป็นข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะคุณ ทำไมคุณถึงทำคนละที่ล่ะ แล้วจะไปบังคับกันยังไงนะครับ นะอันนี้มันก็ผิดปกตินะถ้าผมเป็นสรรพากรผมก็คงเพ่งเล็งเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าคุณจ้างทำที่ สมมุติว่าคุณจ้างทำที่กรุงเทพเนี่ย มันก็ต้องก่อสร้างกันที่กรุงเทพนะครับ คุณจะไปทำกันที่ภูเก็ตได้ยังไงใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้เนาะ คำถามที่1เนี่ยผมก็ยังดูแล้วแปลกๆสรรพากรตรวจก็คงจะต้องสอบถามเหมือนที่ผมถามเนี่ยทำไมสัญญาถึงไม่ตรงกันคำถามที่2ซื้ออากรสแตมป์ออนไลน์ต้นฉบับได้ซื้อออนไลน์เรียบร้อยแต่คู่ฉบับ5บาทเราสามารถนำอากรที่เป็นดวงมาติดได้ไหมคะ ได้ครับ นะ เราสามารถเอาคู่สัญญาเนี่ยคู่ฉบับเนี่ยเราสามารถเอาอากรมาติดก็ได้นะครับ นะ อันนี้ไม่ผิดปกติอะไรนะครับแต่ย้อนไปคำถามที่1นะครับควรทำให้ก็แก้ไขสัญญาให้ตรงกันนะครับนะจะได้ง่ายนะไม่ต้องมานั่งชี้แจงมันจะเหนื่อยเปล่าๆเนาะ นะเหนื่อยโดยไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่แก้ไขสัญญาเราก็อาจบันทึกแนบท้ายว่าจากสัญญาข้างบนเนี่ยเราเข้าใจสถานที่ผิดก็เปลี่ยนเป็นสถานที่ก่อสร้างใหม่นะครับหรือสถานที่ให้บริการใหม่เนาะ เงินให้โดยเสน่หาเนื่องจากวันเกิดกรรมการสามารถให้ทุกปีได้ไหมคะโดยกรรมการไม่ถือเป็นรายได้ส่วนตัว โอ้ให้โดยเสน่หาเรื่องแรกเลยก็คือถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม นะครับถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม และถ้ามีหลักฐานแบบนี้ก็ถือเป็นรายได้กรรมการด้วยนะครับเป็นรายได้กรรมการนะ40วงเล็บ2นะครับ นะต้องถือเป็นเงินได้ส่วนตัวด้วยนะครับเอาไปยื่นเสียภาษี นะ